เคยสงสัยไหมว่าอาชีพครีเอเตอร์ทำอะไร มาดูกัน ครีเอเตอร์คือคนที่สร้างเนื้อหาผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เช่น YouTube TikTok หรือ Instagram สร้างวิดีโอบล็อกหรือโพสต์เพื่อแบ่งปันความรู้และความบันเทิงให้กับผู้ชม ต้องเป็นคนที่ชอบคิดวิเคราะห์ มีทักษะการแก้ปัญหา และสามารถทำงานกับข้อมูลจำนวนมากได้ นอกจากความคิดสร้างสรรค์แล้วยังต้องมีทักษะการตัดต่อวิดีโอการถ่ายภาพและการตลาดออนไลน์รวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลการเติบโตของช่องหรือโพสต์ เงินเดือนของครีเอเตอร์อาจเริ่มจากหลักหมื่น แต่หากช่องเติบโตดีอาจมีรายได้หลักแสนจากการโฆษณาสปอนเซอร์และขายผลิตภัณฑ์เอง สำหรับวุฒิการศึกษามักต้องการปริญญาตรีด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ สถิติหรือสาขาที่เกี่ยวข้อง บางมหาวิทยาลัยเช่นมหาวิทยาลัยกรุงเทพหรือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีก็เปิดสอนคอร์สที่เกี่ยวข้อง หากคุณรักการสร้างสรรค์อย่ารอช้า อาชีพครีเอเตอร์อาจเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณ